เทศไทยบ้านเมืองเพิ่นเจริญบ่ ฮะ
เจริญเจริญสุขสบายดี
โอ้สุขสำบายดี เป็นหยังคือว่ามาว่ะจ้ะ
อืม
มาลำหน้าบ่
มาลำหน้า
อ๋อเป็นจะได้ผู้บ่าวไทยรอบ่
รอ
นี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากสาวลาวเฮ็ดกินแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเบิกจะมาถามเพิ่นเนาะว่าระหว่างประเทศจีนครับพี่น้องเนาะประเทศจีนกับประเทศไทยนี่เพิ่นสิเลือกไปทำงานประเทศไรนะครับ พี่น้องก่อนอื่นก็มาพบกับน้องยีเลยเนาะสบายดีแน่
สบายดี
สบายดีชื่อหยังก็
ยี
โอ้ชื่อยีพี่น้องเนาะก็คือผู้หนึ่งเนาะน้องมี่ครับพี่น้องที่ว่ามาเอิกสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นเนาะเพิ่นบ่สบายก็ได้ว่าบ่เข้ากล้องบ่ได้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพบกับน้องยีเลยบัดนี้ก็คืออาอยากถามว่าประเทศจีนกับประเทศไทยน้องสิเลือกไปหรือว่าไปเที่ยวไปทำงานเนาะน้องสิเลือกไปประเทศอะไรเด
ประเทศไทย
โอ้ประเทศไทยเนาะเป็นหยังคือบ่เลือกไปจีนเนาะ
กินบ่มี
ประเทศไทยเนาะย้อนว่าเว้าภาษาเข้าใจกันง่ายเนาะครับพี่น้อง
เด้
จึงเฮ็ดให้ชาวลาวเลือกไปไทยเนาะเห็นว่าประเทศไทยนี่เว้าเข้าใจง่ายอยู่บ่
กินดอก
แม่นเข้าใจยะ อันนั้นง่ายอยู่
เฮ้อตี
โอ้เข้าใจง่าย แต่ประเทศจีนนี่เป็นจังได
เว้าบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจเลยเนาะนี่แหละครับพี่น้องเนาะจึงเฮ็ดให้ชาวลาวครับ
อ้าวเป็นเรื่อง
อยากไปประเทศไทยเนาะ
ไปจีนมาแล้วบ่
อยากไปประเทศไทยเนาะจึงว่าเฮ็ดให้ชาวลาวเนาะครับพี่น้องไปประเทศไทยย้อนว่าภาษาปากเบ้าครับพี่น้องเนาะเข้าใจกันง่ายเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากสาวลาวเฮ็ดกินแล้วเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิกจะมาถามเพิ่นเนาะว่าระหว่างประเทศจีนครับพี่น้องเนาะประเทศจีนกับประเทศไทยนี่เพิ่นสิเลือกไปทำงานประเทศไรนะครับ พี่น้องก่อนอื่นก็มาพบกับน้องยีเลยเนาะสบายดีแน่
สบายดี
สบายดีชื่อหยังก็
ยี
โอ้ชื่อยีพี่น้องเนาะก็คือผู้หนึ่งเนาะน้องมี่ครับพี่น้องที่ว่ามาเอิกสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นเนาะเพิ่นบ่สบายก็ได้ว่าบ่เข้ากล้องบ่ได้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพบกับน้องยีเลยบัดนี้ก็คืออาอยากถามว่าประเทศจีนกับประเทศไทยน้องสิเลือกไปหรือว่าไปเที่ยวไปทำงานเนาะน้องสิเลือกไปประเทศไรเด
ประเทศไทย
โอ้ประเทศไทยเนาะเป็นหยังคือบ่เลือกไปจีนเนาะ
กินบ่มี
ประเทศไทยเนาะย้อนว่าเว้าภาษาเข้าใจกันง่ายเนาะครับพี่น้อง
เด้
จึงเฮ็ดให้ชาวลาวเลือกไปไทยเนาะเห็นว่าประเทศไทยนี่เว้าเข้าใจง่ายอยู่บ่
กินดอก
แม่นเข้าใจยะ อันนั้นง่ายอยู่
เฮ้อตี
โอ้เข้าใจง่าย แต่ประเทศจีนนี่เป็นจังได
เว้าบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจเลยเนาะนี่แหละครับพี่น้องเนาะจึงเฮ็ดให้ชาวลาวครับ
อ้าวเป็นเรื่อง
อยากไปประเทศไทยประเทศไทยเนาะจึงว่าเฮ็ดให้ชาวลาวเนาะครับพี่น้องไปประเทศไทยย้อนว่าภาษาปากเบ้าครับพี่น้องเนาะเข้าใจกันง่ายเนาะเว้าหยังก็เข้าใจครับแต่ นี่เนาะพี่น้องหลังจากเพิ่นขึ้นแต่ลำหน้าเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นมาลำหน้าเนาะพี่น้องมาลำหน้าซอยเนาะเดี๋ยวเบิ่งสิถามว่าเพิ่นเคยไปประเทศไทยอยู่บ่เนาะเคยไปประเทศไทยอยู่บ่
เคยไปอยู่
โอ้ไปอยู่แถวอะไรเด้
อยู่แถว เออ <laughs>
แถวอะไรจำได้อยู่บ่
กรุงเทพกรีฑา
โอ้กรุงเทพพิธาไปเที่ยวบ่หรือว่าไปหยังเด้
ไปทำงาน
โอ้ไปทำงานพี่น้องไปทำงานเฮ็ดงานหยังเลยอยู่ไทย
ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไรก๋วยขอโทษด้วยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแบบไรเด้ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบใด
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเฮ็ดจักคนอยู่หั่น
ลูกน้องสามสี่คน
สามสี่คนเป็นคนลาวเบิดบ่
คนลาวเบิด
โอ้คนลาวเบิดเพิ่นให้เป็นบั้นบ่ได้นายจ้างเพิ่นหรือว่าให้เป็นเดือน
เป็นเดือน
เป็นเดือนเนาะเดือนเท่าไหร่เดือนจักบาทเด้
เดือนเก้าพัน
โอ้เดือนเก้าพันพี่น้องเนาะตกเป็นเงินลาวเฮาก็หลายล้านนะพี่น้องเนาะประมาณห้าหกล้านพุ่นแหละเนาะเก้าพันก็นี่แหละครับพี่น้องเป็นหยังคือว่ากลับมาลาวทั้งๆที่ว่าอะไรเงินเดือนอยู่ไทยหลายล้านเป็นหยังคือเลือกกลับมาลาว
แม่บ่สบายเลยมาก่อน
โอ้พี่น้องเนาะก็คือแม่บ่สบายก็เลยว่ามาเบิ่งแม่ก่อนเนาะจึงว่าจะกลับไปอยากกลับไปอีกอยู่ว่าประเทศไทยดิ
อยากกลับไปอยู่
โอ้อยากกลับไปเนาะการว่าเงินเดือนแพงพี่น้องเนาะจึงเฮ็ดให้ชาวลาวเนาะอยากกลับไปทำงานประเทศไทยเนาะเป็นจะได้การอยู่การกินบ้านเพิ่นอยู่ไทยสะดวกสบายอยู่ว่าการไปการมาเนาะ
ก็
บอกออกมาเลยโดดตามความรู้สึกที่ว่าน้องได้ไปเห็นนะนะประเทศไทยว่าบ่อนซื้อกับข้าวบ่อนไปซื้อน้ำซื้อนั่นซื้อนี่สบายอยู่ว่าถนนหนทางทางไป
กินแบบว่าบ่ค่อยได้ซื้อ มีแต่กินอยู่ร้าน
โอ
กับข้าวกั้บหยัง
แปลว่าเพิ่นเลี้ยงข้าวเด้ออยู่ร้าน
เพิ่นเลี้ยง เพิ่นบ่ได้ซื้อข้าวกิน
โอ้แบบเพิ่นเลี้ยงเลยพี่น้องเนาะแบบอยู่ร้านอาหารนี่เพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงเลี้ยงทุกเวลาเลยบ่หรือว่าเลี้ยงเป็นเวลาส่วนว่าตอนเที่ยงมันก็เลี้ยงบ่ตอนเช้าก็เลี้ยงบ่
แบบว่าอยากกินตอนใดก็ได้
โอ้อยู่ร้านอยากกินตอนไหนก็ได้เด้อบ่กำหนดเวลาโอ้สุดยอดดีๆพี่น้องเนาะร้านอาหารไทยเนาะนี่นะครับพี่น้องเนาะจึงว่าประทับใจหลายเนาะย้อนว่าอยู่ร้านพี่น้องเนาะอยากกินข้าวยามไรก็ได้กินครับอยากไปเที่ยวเพิ่นก็มีมื้อพักให้อยู่บ่เฮ็ดงานอยู่ไทย
ก็บ่ค่อยมีแต่แบบ ก็อันนี้เพิ่น
แบบไรบอกมาด้วยตามความเข้าใจ สมมุติว่า นายจ้างเพิ่นเคยให้ขนมเคยให้ของอยู่บ่น้ำใจเพิ่นเคยให้อยู่บ่
เพิ่นก็ให้อยู่ ซื้อของกินมาให้ ซื้อแบบขนม น้ำหวาน
โอ้ ดีดีพี่น้องเนาะดีต่อลูกน้องอีดีเนาะนายจ้างไทยก็คือว่าใส่ใจพี่น้องเนาะเอาใจใส่แรงงานครับพี่น้องเนาะแรงงานลาวที่ว่าไปทำงานประเทศไทยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เอาใจใส่เป็นห่วงแบบ คนบ้านเพิ่นเองว่าง่ายๆครับพี่น้องเนาะก็คือสาวลาวที่เขาไปทำงานอยู่ไทยครับ มีน้ำใจต่อกันเนาะครับพี่น้อง รู้สึกจะได้เนี่ยต่อประเทศไทยแต่ว่าประทับใจอย่างสุดๆอยู่ไทยนี่ ที่ว่าได้ไปเด่นไปเที่ยวไปเห็นแบบว่า ได้เห็นใน ความตื่นเต้นนี่นะตื่นเต้นอิหยังสุดๆอยู่ไทย
เออ ประเทศไทย ก็ม่วน ม่วนอยู่
เมื่อวาน
<laughs>
เห็นบ่เห็นบ่รถไฟอยู่ไทยเคยเห็นบ่
เคย
โอ้เคยเห็นรถไฟอยู่หรอกเนาะ เห็นบ่ทางที่ว่ามันอยู่อยู่ทางฟ้าอะนะทางสูงๆเคยเห็นบ่
ส่งฟ้า
ถนนลอยฟ้าเนี่ยเขาเอิ้น แบบสูงๆอะนะที่ว่ามันมีรถอยู่เทิงอะ
รถใต้ดิน ตัวใต้ดินบ่
โอ้ใต้ดินก็เคยเห็นบ่ดิลอดพื้นดินเคยเห็นบ่ ทางลอดพื้นดินแบบว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเคยเห็นบ่
บ่ <laughs>
โอ้แสดงว่าสาวลาวแล้วครับพี่น้องบางทีเพิ่นอาจสิบ่ได้ไปเที่ยวครบเนาะครับพี่น้องแต่ว่าเออการันตีได้เลยว่าอยู่ไทยนี่พี่น้องเนาะ มีเส้นทางหลายพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่พื้นดินหรือว่าอยู่เทิงอากาศก็มีนะครับ เส้นทางอยู่ไทยเนาะ ที่ว่าเคยไปสัมผัสกับน้องใต้กับบนุพี่น้องเนาะช่วงหนึ่งเนาะ เข้าไปอยู่ไทยพี่น้อง บอกเลยเลยว่าพัฒนาพี่น้องเนาะประเทศไทยนี่ นี่นะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ายังอยากไปอีกอยู่ไทยเนาะ เป็นจะไทยเวลาไปลามารู้สึกปลอดภัยบ่อยู่ไทย
ก็ปลอดภัยอยู่ ตำรวจ เพิ่นก็แบบ มีปัญหากับเจ้านายเพิ่นก็เคลียร์ให้
โอ้แบบถ้าว่ามีปัญหาหรือว่า มีอิหยังกับเจ้านายตำรวจเพิ่นเคลียร์ให้ เจ้านายเพิ่นเคลียร์ให้
แม่น เจ้านาย
โอ้โห เจ้านายเคลียร์ให้เบิดพี่น้องเนาะอยู่ไทยนี่
บ่มีบัตรตำรวจอันนั้นเพิ่นเจ้านายเพิ่นก็เคลียร์ให้
โอ้สมมุติว่าเราบ่มีบัตรไปทำงานนี่เนาะ เจ้านายเพิ่นก็เคลียร์ให้ครับ ครับพี่น้องสาวลาวไปทำงานไทยเนาะ
อืม สวัสดีจ้ะ กินไหมอ่ะ
นี่แหละครับจึงว่าอยากให้สาวลาวไปทำงานอีกครับพี่น้องเนาะอยู่ไทยเนาะ
อันนั้น
ย้อนว่าอยู่ไทยนี่ เจ้านายเพิ่นเอาใจใส่พี่น้องเนาะในการที่ว่าสมมุติว่าเพิ่นจะจ้างแรงงานมานี่พี่น้องเนาะเพิ่นเอาใจใส่คือแนวไรก็คือเรื่องการกินการอยู่ครับพี่น้องเนาะคือในร้านน่ะกินข้าวได้ทุกเวลาคือน้องเพิ่นบอกเนาะ แบบว่าบ่กำหนดเวลากินได้เบิด
ลุกไปเอาผู้นั้น
ลูกค้ามากเลยสักกินข้าวอะไรทุกอย่างหรอ
บ่แล้วเดี๋ยวขาเขามากินบ่ได้แล้วนะ จะไปที่
ครับผมขอขอบใจด้วยครับพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ก็ขอขอบใจน้องเพื่อนที่ให้สัมภาษณ์เนาะ ขอขอบคุณขอบใจทุกการรับชมครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเนี่ยพบกันใหม่เด้อพี่น้อง